อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ การออกแบบหินประจำตัวผ่านการถอดรหัสจิตค่ะ เส้นนี้นะคะสำหรับพี่มหาเศรษฐีที่เป็นเจ้าของรหัสจิตเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการค่ะนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการที่จะต้องดูแลลูกน้องบริวาร ปรินก็เลยออกแบบมาเป็นสำหรับสตรีที่ต้องควบคุมดูแลนะคะ กิจการภายใต้ความกดดันหลายอย่างนะคะ หิน moonstone rose quartz kyanite และ blue agate นะคะ ทั้งหมดนี้มาจากการถอดรหัสจิตออกมาก่อนว่าตัวท่านที่มาถอดรหัสจิตเนี่ยมีพลังงานอะไรเป็นตัวส่งเสริม พลังงานอะไรเป็นตัวสร้างด่านเกมนะคะโดยเนื้อแท้ของรหัสจิตที่ถอดมานั้นมีข้อดีข้อเสียในตัวอย่างไรนะคะ อย่างท่านนี้เนี่ยปรินเลือกใช้เป็น blue agate ที่เป็นฐาน เพราะว่า blue agate ก็จะไปช่วยส่งเสริมหนึ่งเลยด้านกิจการของท่าน แล้วก็การสื่อสารในองค์กรนะคะ ตัว kyanite ก็เป็นตัวอำนาจบารมีนะอำนาจบารมี ซึ่งตรงนี้ปรินก็ดูให้เหมาะสมกับวันเกิดของตัวพี่เจ้าของมหาเศรษฐีท่านนี้ด้วยนะคะ ทั้งอำนาจบารมีทั้งเรื่องของการดึงศักยภาพในตัวออกมา เพื่อให้เป็นที่ยอมรับของลูกน้องบริวาร เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็รวมไปถึงมีเมตตามหานิยมด้วยมี rose quartz มี moonstone นะคะ แล้วปรินก็มอบเป็นปีเสียนะคะ ซึ่งเป็นปีเสียสำหรับหงส์เหนือมังกรให้นะคะ ปีเสียนี่เป็นเงินแท้ชุบทองนะคะ ส่วนตัวฝาครอบที่ใส่ไปก็จะเป็นเป็นทองคำแท้ นอกจากหินที่จะได้รับแล้วนะคะ ท่านที่มาถอดรหัสจิตในโปรแกรมของการหาหินมงคลประจำตัวให้เข้ากับรหัสชีวิตเนี่ย นอกจากหินที่ได้รับแล้วนะคะ ยังมีคำแนะนำจากการถอดรหัสหินประจำตัวให้ด้วยนะคะ ที่ครูรู้จะมอบให้ ซึ่งปิ่นก็จะส่งคำอธิบาย หินแต่ละชนิดทำงานยังไง ต้องดูแลยังไง ต้องเชื่อมต่อพลังงานยังไง เป็นไฟล์เสียงนะคะ มอบไปให้ด้วย นอกจากหินที่ได้รับแล้วนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจเข้าโปรแกรมนี้นะคะ สามารถเข้าไป สั่งซื้อโปรแกรมนะคะ ได้ที่หน้าร้าน ไลน์ My Shop ของห้างหุ้นส่วนจำกัดรวยเฮงเก่งดีนะคะ หรือ ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ แอท ไอ stone ได้เลยค่ะสำหรับระยะเวลาในการออกแบบใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ ต้องขอที่ท่านที่รอได้จริงๆค่ะ เพราะว่ากว่าจะหาหินมาโปรแกรมพลังงานถอดรหัสออกมาเพื่อให้ตรงกับพลังงานท่านจริงๆเนี่ยใช้เวลามากๆเลย ก็ต้องขอบพระคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆมหาเศรษฐีที่เข้าโปรแกรมนี้ทุกท่าน